เส้นทางบอลไทยต่อจากนี้จะแล่นฉิวหรือสะดุด สวัสดีครับพบกับช่องตะวันใหม่ เอฟ ซี Channel ฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ผ่านรอบแรกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่าเป็นวันแห่งรอยยิ้มวันแห่งความสุขและความหวังของทีมชาติไทยแฟนบอลทีมชาติไทยนะครับ เพราะว่าฟุตบอลไทยผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยเป็นอันดับสองของกลุ่ม F สรุปสถานการณ์ในกลุ่ม F นะครับซาอุดิอาระเบีย อันดับหนึ่งของกลุ่มนะครับมีทั้งหมดเจ็ดแต้มไทยอันดับสองมีห้าแต้ม โอมานอันดับสามมีสองแต้ม คีร์กิสถานอันดับสี่มีอยู่หนึ่งแต้ม ซึ่งก็น่าเสียดายแทนโอมานนะครับที่มีโอกาสแต่ไม่สามารถคว้าชัยไว้ได้ แมตช์ที่พบกับไทยเขาก็มีโอกาสมากมายนะครับแต่ก็ล้มเราไม่ได้ และแมตช์ล่าสุดนะครับที่พบกับคีร์กิสถานก็ออกนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ ก็ไม่สามารถรักษาสกอร์หรือบวกเพิ่มได้อีกโดนตีเสมอช่วงท้ายเกมก็ทำให้ตกรอบแรก เพราะมีคะแนนอันดับสามน้อยเกินไปมีแค่สองแต้มเท่านั้น ทำให้ส้มลูกเบ้อเร่อเลยนะครับหล่นใส่ทีมอินโดนีเซีย และได้เฮทั้งประเทศครับเข้ารอบ สิบหก ทีมต่อไปแบบพลิกความคาดหมายพอสมควร ก็เป็นทีมจากอาเซียนอีกหนึ่งทีมนะครับที่ผ่านเข้ารอบต่อจากไทยเรา ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนั้นนะครับก็ได้มีการประกบคู่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดยทีมชาติไทยของเรานะครับจะไปพบกับอุซเบกิสถาน ซึ่งจะแข่งกันในวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ น.ก็ต้องมาตามเชียร์กันต่อไปครับซึ่งว่ากัน ตามตรงนะครับโอกาสของทีมชาติไทย ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสนะครับก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับที่จะเอาชนะอุซเบกิสถานในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผลการแข่งขันกับอุซเบกิสถานนะครับจะเป็นอย่างไรก็ยังไม่ทราบนะครับแต่วันนี้ผม จะมาลองวิเคราะห์ ทีมชาติไทยดูนะครับว่าทิศทางฟุตบอลทีมชาติไทยจะเป็นอย่างไรในอนาคตนะครับหลังจากหมด ทัวร์นาเมนต์ เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเรา จะสามารถ ทะลุไปรอบลึกๆได้แค่ไหนนะครับก็ยังไม่มีใครทราบนะครับแต่วันนี้ผมจะมีมุมมอง เกี่ยวกับทิศทางของฟุตบอลไทย หลายๆคนก็คงอยากรู้นะครับว่าหลังจาก จบรายการเอเชียนคัพแล้วอนาคตหรือเส้นกราฟชีวิตของฟุตบอลไทยเนี่ยจะไปในทิศทางไหน ซึ่งวันนี้ผมมีมุมมองมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะครับ โดยผมจะแยกออกเป็นประเด็นแต่ละประเด็นนะครับเพื่อที่จะให้เพื่อนๆนี่ได้ รับฟังมุมมองนะครับเราก็มา ติดตามพร้อมๆกันนะครับ ประเด็นแรกนะครับที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับก็คือหนึ่งนะครับอนาคตมาซาทาดะอิชิอินะครับกุนซือใหม่ทีมชาติไทย เป็นชาวญี่ปุ่นนะครับที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าสัญญาปัจจุบันของอิชิอินะครับเป็นสัญญาระยะสั้นนะครับแค่สามเดือนเท่านั้น แต่ล่าสุดนะครับทางมาดามแป้งคุณนวลพรรณล่ำซำ ผู้จัดการทีมชาติไทยก็ได้ออกมายืนยัน นะครับให้กับแฟนบอลได้อุ่นใจแล้วนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาได้พูดคุยกับอิชิอิก่อนหน้านี้แล้วนะครับเกี่ยวกับตัวสัญญานะครับซึ่งสัญญาใหม่ก็คุยกันแล้วนะครับว่าจะต้องมีการต่ออย่างแน่นอนนะครับอย่างน้อยสองปี นะครับซึ่ง ในเรื่องของสัญญาผมก็ยังเชื่อว่านะครับไม่มีปัญหาแน่นอน เพราะว่าส่วนหนึ่งนะครับก็คืออิชิอิเองก็ดูมีความสุขนะครับในการทำงานในประเทศไทยมา สี่ห้า ปี และก็ อยากจะพัฒนาบอลไทย ผมคิดว่าต้องได้ทำทีมต่ออย่างแน่นอนครับ ประเด็นที่สองนะครับ การ support จากสมาคมฟุตบอล สิ่งที่จะต้องเร่งปรับปรุงหรือแก้ไขด่วนเลยหลังจากนี้นะครับก็คือการวางแผนโดยเฉพาะโปรแกรมการแข่งขันไทยลีกต้องวางให้สอดคล้องกับปฏิทินของทีมชาติไทยที่ใกล้ที่สุดนะครับก็คือ การ แข่งขันฟุตบอลนะครับรอบแบ่งกลุ่มคัดบอลโลกซึ่งจะเริ่มในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะครับก็ยังเหลืออีกสี่แมตช์ ซึ่ง ไทยเราก็ยังมีโอกาสอยู่พอสมควร ถ้าหากเรามีการวางแผนดีๆนะครับซึ่งเราจะต้องวางแผนให้ทีมชาตินะครับมีเวลาเก็บตัวให้เพียงพอ ประเด็นต่อมานะครับรูปแบบ บอลลีกหรือไทยลีกทุกระดับนะครับ ฟุตบอลลีกของเรานะครับก่อตั้งมาสิบกว่าปีแล้วก็พัฒนาขึ้นนะครับแต่โควต้าต่างชาติ หรือโควต้าอาเซียนนะครับในปัจจุบันนี้นะครับของไทยลีกเองนะครับมีโควต้าต่างชาติ ลงทะเบียนได้ทั้งหมดห้าคน ลงเล่นในแต่ละเกมได้สามคน โควต้าเอเชียหนึ่งคน ลงเล่นได้หนึ่งคน โควต้าอาเซียนนะครับมีไม่จำกัด และก็สามารถลงได้ไม่จำกัดด้วยนะครับสำหรับโควต้าอาเซียน ในข้อ กำหนดเกี่ยวกับโควต้าอาเซียนนี่ครับผมมองว่าถ้าหากเรา มีการ จำกัดจำนวนนักเตะอาเซียนลงบ้างนะครับก็น่าจะดีนะครับเพราะอย่าลืมนะครับว่าฟุตบอลในระดับเยาวชนเนี่ยเวทีในการที่เขาจะแสดงความสามารถหรือได้ลงเล่นนี่มีน้อยนะครับ เพราะว่าโครงสร้างในส่วนเยาวชนของเราเนี่ยยังไม่ชัดเจนยังไม่ดีพอฉะนั้นเนี่ยในระดับสโมสรนะครับเราก็ต้องส่งเสริมเยาวชนภายในทีมเนี่ยได้มีโอกาสได้ลงสัมผัสเกมใหญ่ๆ เพราะจะเป็นการ ส่งเสริม ให้ เยาวชนภายในสโมสรนั้นๆนะครับมีการพัฒนาจะส่งผลดีต่อทีมชาติไทยนะครับในการมีนักเตะอายุน้อยๆป้อนเข้าสู่ทีมชาติอยู่ตลอดเวลา อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือในส่วนของกองหน้าและ เซนเตอร์นะครับในไทยลีกตอนนี้ถือว่าสองตำแหน่งเนี้ยมีค่อนข้างน้อยมากนะครับเพราะว่าแต่ละสโมสรเนี่ยใช้นักเตะต่างชาติเป็นหลักบางสโมสรเนี่ยเซนเตอร์ใช้ต่างชาติสองคนเลยนะครับ และกองกลางก็เป็นเอเชียอ่าอีกหนึ่งคนกองหน้าอีกสองคนก็ตกไปกี่คนแล้วครับนี่ ห้าคนแล้วเนาะห้าคนนี่เห็นเห็นเนี่ยทำให้การสอดแทรกของนักเตะไทยนี่มีน้อยนะครับเมื่อมีโอกาสน้อยก็ทำให้มีเกมลงน้อย เกมน้อยก็ส่งผลให้มี การพัฒนาต่อยอด ความสามารถส่วนตัวนี่ลดลงนะครับแล้วก็กระทบกับทีมชาติด้วยนะครับ สังเกตได้นะครับจากทีมชาติปัจจุบันเนี้ยตอนนี้ตำแหน่งเซนเตอร์ ของที่เป็นสายเลือดไทยเลยนะครับที่มีรูปร่างดีและเก่งๆเนี่ย มีกี่คนแล้วครับมีตัวเลือกก็แค่พรรษาอเลียส สุพรรณ แล้วก็เฉลิมศักดิ์ ซึ่ง ก็ ยังไม่ติดชุดนี้ด้วยซ้ำไปนะครับอันนี้แหละครับก็ถือว่าเป็นปัญหานะครับที่ เราจะต้องช่วยกันปรับปรุงในส่วนของฟุตบอลไทยลีกนะครับ ครับที่ผมเล่ามาทั้งหมดนะครับก็เป็น มุมมองส่วนตัวนะครับซึ่งผมคิดว่า อาจจะมีคนบอก ไม่ถูกบ้างผิดบ้างนะครับอันนี้ผมก็น้อมรับนะครับแต่ ในมุมมองของผมเนี่ยถ้าหากเราได้ มีการทำอย่างจริงจังนะครับ ทุกๆประเด็นที่ผมกล่าวมาเนี่ย จะทำให้ฟุตบอลไทยนะครับมีการพัฒนา ได้ดี ซึ่งเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับก็ คอมเมนต์นะครับมา แชร์ประสบการณ์หรือเล่าสู่กันฟังได้นะครับ